ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊ก ที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่มีแต่ความเป็น wannabe นายคิดว่า channel นี้ทำแต่เกมฟีฟ่าอย่างเดียวนายคิดผิด เออ แต่คลิปนี้เป็นคลิปฟีฟ่านะ สนับสนุนโดยหัวร้อน Gaming Gear gaming gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย ก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านอยู่รายการ Wannabe FIFA กับผมมิสเตอร์จอนเหมือนเดิม วันนี้เราก็อยู่กับไอดีน้องพลอีกแล้ว ก็เป็นเสมือนสปอนเซอร์ประจำรายการกันไปแล้วนะฮะ <laughs> มาเปิด ศูนย์ หก ยู ได้ข่าวว่า ศูนย์ หก ยู เข้านี่เลยครับ อ่า นี่ไงกล่องสีน้ำเงินนี่ครับ กล่อง premium pack แปดร้อย บาท ก็เหมือนกับ สิบ ดับเบิลยู ซี เลยนะครับ ก็น่าจะเด็ดดวงเหมือนกันเพราะว่าตัวแพงเยอะซื้อเลยฮะ เติมมาพันหนึ่งนะ พอเหลือๆอยู่แล้ว จัดไป เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะ ที่ top ร้อยกันก่อนนะครับ ไป มาดู top ร้อยกันบ้างฮะ โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะ น่าจะเด็ดดวงแล้วก็เป็นตัวที่แพงที่สุดในตอนนี้ของ ศูนย์ หก ยู มีกาก้านะครับที่น้องเขาอยากได้ แล้วก็โรเบโตคาร์ลอส ก็จัดไป ใบแรก top ร้อยครับ ให้มาสี่ใบ รออะไรล่ะ กูควรที่จะกดเลยใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวคนดูแม่งเม้นด่ากูอีก เออจัดไป กดปั๊บ นี่เลยโบซิงวา นี่โจเซ่โบซิงวา สิบเอ็ด ล้านเองนี่ครับผม ก็ใช้อยู่นะ ก็ถือว่าเด็ดดวงอยู่เหมือนกัน ผมมีบวกสี่ก็ใช้แทนศูนย์แปดแดงได้นะ ราคาถูกกว่า อ่ะ มาใบที่สองกันเลยฮะ โอเค คลิปนี้ผมจะไม่ลีลามากแล้วกัน เดี๋ยวแม่งด่ากู ไป ยังไง ปึ๊บ โอ้ ใครวะเนี่ย <laughs> โอ้โห แปดแสนก็มา นี่ ไปต่อไปเลย ใบที่สามป๊าบ ปึ้ง โอ้โห ร็อกบาร์ร็อกบาร์มาแบบม้ามืดกันเลยทีเดียวนี่มันยังไม่พอกดอีก โอ้โหสตีเวนเจอราร์ดนะฮะ เอาเรื่องนะเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ปีนี้ก็เขาเกือบพาลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับ ก็แต่ก็ไปโดนมิลานตบนะ สองหนึ่ง โอเค ก็ดีอยู่เหมือนกัน เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ลืมคิด เออ เดี๋ยวค่อยไปคิดท้ายคลิปแล้วกัน มาที่ top ห้าสิบ กันต่อเลย เดี๋ยวคนดูแม่งด่าว่าแม่งช้าอีกเนี่ยฮะ ขอคัดออกสักสี่ตัวนะครับ เป็น trick นี่นี่นี่ จัดไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้จักรยานในการรับชม ถุย top ห้าสิบ มาเลย มีอะไรจัดมาให้ป๋าดูซิ ฟึบ นี่หลุยคอตต้า สิบห้า ล้านนะ โอ้โห ทำไมมันถูกจัง <laughs> หลุยคอตต้าเลยนะเว้ย เฮ้ย ไปอีกใบ โอ้โห มาติเยอร์ บอตเมอร์หรือเปล่า ยี่สิบสอง ล้านก็ถือว่าน่าใช้ครับ ไปอีกใบปึ๊บ โอ้ยเชดฟาเบกัส โอ้ สิบเอ็ด ล้านเลยเหรอ ทำไมมึงแพงจังเนี่ยไอ้สัสกูประชด ปึ๊บ ปีเตอร์เขา ยี่สิบแปด ล้านครับ โอ้โห ยิงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ น่าจะลองจากกาก้านะครับ ก็มาที่ top สามสิบ กันบ้างฮะ สูตรผมนี่คัดสองตัวนะ บอกตรงว่าโคตรขลัง จัดไปแบบกระชับเร่งรีบ เดี๋ยวคนดูด่า เข้ามาแล้วกดเลยฮะ ป้าบ ฟึบฟึบฟึบหุ้ย โรเบโตคาร์ลอส ไอ้สัส เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เออ สูตรแม่งขลังว่ะ ไหนลองอีกใบหลุยฟิโก้นี่ฮะไอ้สัตว์ <laughs> คาร์ลอสมาฮะ โอ้โหดีใจกับน้องพลด้วยมึงรวยแล้ว ไหนลองสูตรออกสองตัว สูตรเด็กเด็กน้อยแถวบ้าน จัดไปเปิดมาอย่างนี้แล้วก็กดเลยฮะ ฟึบไอเวนมาฮะ ไอ รูนี่ โอ้ย กูนึกว่าการ์ดล็อกนะ เห็นคนเปิดได้โคตรเยอะเลยรูนี่เนี่ยขายออกหรือเปล่าเนี่ยกูอยากรู้ ใบต่อไปเชิญ นี่ top สิบเลย มา เอาออกสักสองตัวเหมือนเดิมสูตรสองตัวน่าจะ work นะครับ กาก้ากับคาร์ลอสแล้วกันนะ พวกนายเคยได้ยินไหมว่าประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยก็ได้เฮ้ยซึ่งฉันหวังว่าเป็นอย่างนั้น กดไป นี่มา top สิบสองใบ ใบแรกกดไปเลย นี่เปิบโอ้ยสี่สิบสี่ล้านแกลี่เดวิล แมนยู อีกใบหนึ่ง โอ้โหพาทริกเวร่า นี่ต้องดีดนิ้วอย่างนี้ถึงจะมาใช่ไหม แสงสีม่วงมันแยงตานะคุณผู้ฟังอย่ามองนะอย่ามองอย่ามองนานๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันแยงเข้าไปในดวงตาเดี๋ยวมองนานๆตาจะบอดเฮ้ยนึกว่าหลอดซีนอนในสัตว์ <laughs> ไปที่ top เจ็ดกัน นี่ ใบสุดท้ายแล้ว ขอจัดตัวใหม่หมดเลยนะครับ ขอเป็นกาก้าไว้ข้างบนนะอ่าแล้วก็ คาร์ลอสไว้ข้างล่างแล้วกัน เพราะว่าหัวบนบนล่างอะไรเงี้ยอ่า เรียบร้อยจัดไปเลยฮะ ไม่ต้องลุ้นมาก เปิดมาอย่างนี้ทำใจให้สบาย ข้างบนกาก้าข้างล่าง คาร์ลอสกดปั๊บพุย พาติกเวลามึงอีกแล้ว <laughs> คือกูอยากได้กาก้า เออ นี่ถ้าไม่สลับนี่กาก้าที่สองนะ ก็คงจะได้กาก้านะถ้าไม่สลับ โอ้โห แม่งพลาดเนี่ยร้อยล้านก็ดีใจแล้ว เอ้ย เดี๋ยวไปคำนวณราคานักเตะกันดีกว่านะฮะ ต้องได้ร้อยห้าสิบล้านนะครับ ถึงจะไม่เจ๊งนะครับหักภาษีอะไรแล้วก็เหลือร้อยกว่าล้านก็น่าจะเท่ากับราคาแพ็คของปัจจุบันนะครับ
Yeah, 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 yeah. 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 Yeah, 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 yeah.
โอเคครับ รวมราคานักเตะราคาขายในตลาดนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะคร่าวๆนะ ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้าน โอ้โห นี่มันจอนมือทองว่ะเฮ้ย เออ เด็ดดวงอยู่เหมือนกันนะ เอาเรื่องนะสำหรับคลิปนี้ก็มาแบบว่าสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าทำคลิปยาวไปนะครับ ก็มี feedback เสียงตอบรับจากคุณผู้ฟังว่าบางทีมันอาจจะดูยืดไปหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ติชมกันมานะครับ คอมเมนต์ของทุกท่านที่ติชมแนะนำกันมาก็ผมจะเอาไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าถ้าถูกใจก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ ถ้าหากว่าไม่ถูกใจหรือคลิปแม่งแย่ว่ะ กด dislike ไว้ได้พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะฮะว่าเฮ้ยพี่แม่งนั่นนู่นนี่ลำยงลำไยลีลาว่ะนั่นนู่นนี่ว่ะเฮ้ยไม่เฟี้ยวเลยอะไรเงี้ยพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้แต่อย่าด่ากูเป็นหมูเป็นหมานะเว้ยคือผมก็มีจิตใจเหมือนกันเดี๋ยวบางทีแบบอ่านแล้วแม่งสะเทือนใจร้องไห้ขึ้นมาทำไงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแพ็คพรีเมียม ศูนย์ หก ยู นะครับสำหรับใครที่รอซื้อนักเตะปีนี้อยู่ก็เดี๋ยวราคามันลงแน่นอนเตรียม อี พี ของท่านไว้ให้ดีราคาลงแน่นอนแล้ววันศุกร์แล้ววันศุกร์ทางทีมงานกาลิน่าเขาก็จะ add เงิน สามสิบ เอ็ม ให้ใช่ไหมครับจากการอะไรนะไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับไปแข่งฟีฟ่าที่จีนก็ถ้าใครไปลงทะเบียนไว้มันก็จะ add ของให้ตอน วันศุกร์นะครับไม่รู้ว่ากี่โมงเหมือนกันอ่ะไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย
อืม มาวันนี้ ตื่นแต่เช้าเลย ไหนเข้าไปดู คลิปเมื่อวานนี่นี่มีใครมาคอมเมนต์บ้าง อืม ไหนความคิดเห็นใหม่สุด อืมหาเสียงภาค <laughs> หาตั้งแต่เปิดตัวนี่กดไลค์เลยนะ FIFA what the fuck อืมกว่าจะเปิดลีลาชิบหายลุ้นจนน่าเบื่อเอะเปิดช้าเหรอ จัดไป
ยุคนี้มันต้องแข่งกับเวลา เราเข้าใจ